สวัสดีค่ะ
คอยสิบอกน้องมันเหี่ยวจะ
พามาชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นำกันเด้อค่ะ
ไปเพื่อนไปชิงถ่ายก่อน
เวียงจันทน์เมืองหลวงของสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ มีพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ค่ะ ศาสนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไผบ่มา ถ้าไผมาถึงเวียงจันทน์แล้วบ่ได้มากราบไหว้สักการะ กะถือว่ามาบ่ฮอดเด้อค่ะ พาไปชม ความสวยความงาม ของพระธาตุหลวง เวียงจันทน์นำกันเด้อจ้ะ ไปชมกันเลยเด้อค่ะ
ครีเอเตอร์เขาก็มาแหละ
มา มา ครีเอเตอร์ก็มา
น้องหญิงเอา ยางที่
มานำเขาเนาะ
เอ้า เมื่อกี้เล่นกับเขาอยู่บ่
บ่ได้เล่นหยังผมอยู่คนละบัตร
พี่พี่ถ้าไม่มีเน็ตมันสามอันอยู่ในไอจีมันสามารถโหลดได้ไหมพี่ ถ้าไม่มีเน็ต เออ น้องหินคะ น้องหินศูนย์จุดห้าได้ไหมมาแล้วนี่ได้แล้วนี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ พี่พานคะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือเอ่อวัดพระธาตุหลวงนะคะ เป็นวัดสำคัญแล้วก็
อ๋อเขาไม่ได้พากย์เลยโอ๊ยเสียดายจัง
อยู่บริเวณใกล้เคียงแล้วก็ติดกับรัฐสภานะคะ
โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณใจยิ้มค่ะ
สภารัฐสภาลาว น้องหินคะศูนย์จุดห้าได้ไหมทำโรนนิ่งก็ไม่ได้ไงพี่ก็เลยไม่เอา
อันนี้คือรัฐสภานะคะ ใช่ไหม
ด้านหลังนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นพระธาตุหลวง
<chuckles> อันนี้พระธาตุหลวง
วัดพระธาตุหลวงเป็นวัดสำคัญของเมืองนะคะ
วัดพระธาตุหลวงค่ะ
ค่ะ
วัดสำคัญของเมืองเรา
คน
อันนี้คือรัฐสภาค่ะ